มหาฤกษ์พลิกชะตาชีวิต จะเกิดขึ้นอีกวันเดียวเวลาเดียวของปีนี้ คือวันที่ สามสิบ มิถุนายน เวลา สามทุ่มสามนาที จะมีการแจ้งข่าวนิมนต์พระสงฆ์ทั่วโลกให้ได้ สามแสนรูป ท่านจะมามอบพร มอบคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันเดียวเวลาเดียว สามสิบ มิถุนา สามทุ่มสามนาที รับพรพระเป้าหมาย สามแสนรูป ทุกคนเข้าร่วมแบบออนไลน์ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วครั้งนี้จะเป็นการรวมชาวพุทธ หนึ่งล้าน รวมให้ได้ทั้งพระ ทั้งชาวพุทธ ทั้งหมดรวมกันให้ได้ หนึ่งล้านคน เพราะว่า หนึ่งล้านคน ถ้ามาพร้อมกัน มาสวดธรรมจักรพร้อมกัน หนึ่งล้านคนได้จริงๆ อยู่ที่ไหนก็ได้ แต่ว่ามาเข้าสวดพร้อมกันในออนไลน์ ในซูม จะเกิดพลังบางอย่าง พลังที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้จริงๆ ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน ทุกอย่างสำเร็จด้วยใจ แปลแบบที่หลวงพี่เข้าใจคือ จริงๆแล้วใจของคน แต่เดิมมีพลังมากมายมหาศาลอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามนุษย์ปุถุชนทั่วไป ไม่รู้วิธีการที่จะดึงพลังนั้นออกมาใช้ ไม่เหมือนกับพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ ก่อนที่ท่านจะบรรลุธรรม ท่านก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาแบบเรานี่แหละ แต่พอท่านบรรลุเป็นพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ ท่านก็สามารถทำในสิ่งที่เหนือธรรมชาติได้ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นธรรมชาติของคนที่สามารถดึงพลังของใจออกมาใช้ได้ เพราะฉะนั้นใจของมนุษย์หรือจิตของมนุษย์จริงๆแล้วมีอำนาจมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว เหมือนการที่ท่านหนึ่งล้านคนมาสวดธรรมจักรด้วยจิตที่เลื่อมใสศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมๆกัน แล้วก็นั่งสมาธิให้ใจหยุดนิ่งได้พร้อมกันหนึ่งล้านคน จะเป็นการดึงขุมพลังที่มีมากที่สุดในโลก คือในโลกนี้พระพุทธเจ้าบอกไว้ว่าไม่มีอะไรมีพลังเท่าจิตหรือใจของมนุษย์อีกแล้ว ดังที่ท่านตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน ทุกอย่างสำเร็จด้วยใจ แล้วใจของชาวพุทธหนึ่งล้านคนที่จะมาสวดธรรมะที่แท้จริง คือธรรมจักร แล้วก็นั่งสมาธิพร้อมกันหนึ่งล้านคน ในเวลาเดียวกันอย่างนี้ จะเป็นการเชื่อม และก็ดึงพลังใจของคนที่มีธรรมะที่มาสวดธรรมจักร แล้วก็นั่งสมาธิพร้อมกันหนึ่งล้านคน เอามาเชื่อมกันหมดเลย แล้วพลังนี้แหละที่พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้ว่า ทุกอย่างสำเร็จด้วยใจ ใจของอะไร ใจของคนที่หยุดนิ่งอย่างนี้ ทั้งหนึ่งล้านคนพร้อมๆกัน แล้วทุกอย่างในชีวิตจะเปลี่ยนเลย จะเป็นตามคำที่พระพุทธเจ้าท่านพูด จะไม่โอเวอร์เลย ว่าทุกอย่างสำเร็จด้วยใจ มันจะไม่โอเวอร์ แต่ต้องเป็นใจ ของผู้ที่มีใจหยุดใจนิ่ง ใจที่มีพลังจริงๆ เหมือนบางคนอธิษฐานอะไร ทำไมเขาสำเร็จง่ายๆ เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นมาในชีวิต ถ้าเป็นทฤษฎีต่างประเทศ เขาจะคิดว่าเป็นกฎของแรงดึงดูด ภาษาอังกฤษใช้คำว่า law of attraction กฎแรงดึงดูด ในหนังสือ The Secret ที่เขียนออกมาแล้วดังไปทั่วโลกก็เพราะว่า ในหนังสือเขาสอนว่ากฎแห่งชีวิต กฎแรงดึงดูด เขาสอนเลยว่าให้เราขอไปอธิษฐานด้วยใจที่เชื่อมั่นว่ามันจะสำเร็จ และบางทีมันเกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นมาได้ว่า อธิษฐานไปขอไป แล้วมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ แต่มันก็เกิดขึ้นมาสำเร็จขึ้นมา เช่นพระอาจารย์รูปหนึ่ง ท่านเล่าให้หลวงพี่ฟังว่า ก่อนที่ท่านจะบวชเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ที่บ้านของท่านเกิดปัญหาทางธุรกิจขึ้นมา ถ้าไม่ได้เงิน สองแสน มาหมุนในธุรกิจที่ทำ คือทำกะทิส่งโรงงานทำขนม ถ้าเกิดที่บ้านไม่มีเงิน สองแสน มาหมุน ภายใน สี่ถึงห้า วันก็คือล้มเลย ธุรกิจจะพังทั้งหมดเลย ซึ่งที่บ้านของท่านก็พยายามทำทุกอย่างหมดแล้ว แต่ไม่ได้ ก็เลยลองใช้แบบนี้ดู คือการใช้ใจนี่แหละ อธิษฐานขอไป ตอนนั้นก็นึกถึงบุญกุศล แล้วก็อธิษฐานไป แรกๆก็รู้สึกว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นได้จริงหรือ แต่ลองดูก็ไม่เสียหาย ปรากฏว่าผ่านไปแค่วันสองวัน อยู่ดีๆ มีบริษัทใหญ่โทรมาเองเลยว่า ขอสั่งมะพร้าวอ่อน แล้วจ่ายเงินสดด้วย บริษัทใหญ่ของประเทศโทรมาเพราะว่าผู้จัดการเขาไปกินน้ำเก๊กฮวย แล้วมันมีเบอร์ที่บ้านของพระอาจารย์ติดอยู่ข้างขวด ซึ่งบ้านของท่านนอกจากทำกะทิแล้ว ก็มีทำน้ำเก๊กฮวย น้ำเฉาก๊วย ส่งขายตามร้านค้าด้วย อยู่ดีๆผู้จัดการเขาไปกินเสร็จ แล้วเห็นเบอร์คิดว่า เอ๊ะ มีขายมะพร้าวอ่อนไหม เลยโทรมาถามดู ซึ่งจริงๆไม่มีหรอก ไม่ได้มีขายมะพร้าวอ่อน แต่ว่าพอเขาโทรมาสั่งปุ๊บ ว่าเอามะพร้าวอ่อนใส่ถุง เท่านี้เท่านี้ ก็เลยบอกเขาไปก่อนว่าได้ แล้วเขาจ่ายเงินสดเลยด้วย ซึ่งบริษัทใหญ่แบบนี้ปกติต้องติดเครดิต ต้องหมุน และไม่เคยค้าขายกับเขามาก่อนเลย ไม่เคยพบ ไม่เคยเจอ ไม่มีเส้น ไม่มีอะไรทั้งสิ้นทั้งมวลเลยอย่างนี้ แล้วอยู่ดีๆ พอคำนวณเงินที่ได้จากการขายแล้ว เชื่อไหมว่าได้กำไร สองแสน เป๊ะเลย แบบไม่มีเกินไม่มีขาดเลย เป๊ะเลย นี่คือความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น แล้วเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยกับพระอาจารย์ที่ท่านเล่าให้หลวงพี่ฟัง ซึ่งที่บ้านท่านรอดพ้นจากวิกฤตธุรกิจไปได้ เหมือนฟลุกนะ แต่ความจริงแล้ว ถ้าเป็นทางต่างประเทศ เขาเรียกว่าเป็นกฎแรงดึงดูด เขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วใจของมนุษย์มีพลัง พระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน ทุกอย่างสำเร็จด้วยใจ ธรรมหมายความว่าอะไร พระพุทธเจ้าท่านจะเรียกทุกสิ่งทุกอย่างว่าธรรม ท่านเรียกว่าธรรม รวมหมดเลย ทุกๆอย่างประกอบด้วยธาตุธรรมหมดเลย จะเล็กแค่ไหนก็ประกอบด้วยธรรมธาตุ ธาตุธรรมสามฝ่าย เพราะฉะนั้นธรรมทั้งหมดมีใจเป็นใหญ่หมดเลย ใจของมนุษย์จริงๆมีพลังอยู่แล้วในระดับหนึ่ง แต่ถ้ายิ่งใจของคนที่หยุดนิ่งเพียงหนึ่งคนนี่นะ โอ้ ยิ่งสร้างอานุภาพอันมหาศาล แล้วยิ่งใจของคนที่หยุดนิ่งพร้อมๆกันเป็นล้านคน ในวันที่ สามสิบ มิถุนายน แล้วทุกคนที่มาเข้าร่วมอย่างนี้ บุญกุศลก็ดี พลังใจก็ดี ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงประเทศ เปลี่ยนแปลงโลก จะเกิดขึ้นได้ ถ้าใจของคนหนึ่งล้านคนหยุดนิ่ง แล้วจะดึงขุมพลังออกมาพร้อมๆกัน แล้วพลังบุญจะเชื่อมกันหมดเลยอย่างนี้ จะเป็นคล้ายๆ แบบประวัติศาสตร์ เป็นเรื่องเหลือเชื่อที่เกิดขึ้น ซึ่งพระพุทธเจ้าเคยบอกไว้แล้วว่า ศาสนาพุทธจะเรียวลงเรียวลง จนถึงกึ่งพุทธกาล คือครึ่งหนึ่ง สองพันห้าร้อย ปี จะเรียวลงเรียวลง แล้วต่อมาจะมีหมู่คณะหนึ่งที่จะมาทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้ แล้วไม่มีกุศลใดจะยิ่งไปกว่าการสวดธรรมจักร และนั่งสมาธิ จนใจหยุดใจนิ่ง จนใจเกิดสมาธิ กุศลที่ยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอย่างนี้ แล้วมาหยุดนิ่งพร้อมๆกันเป็นล้านคน แบบออนไลน์ ถ้าเรารักตัวเอง แล้วเราก็มีคนที่เรารักทุกคน ต้องให้ทุกคนมาเข้าร่วมให้ได้ แล้วไม่เสียเงินเลย ไม่มีการเก็บเงิน ไม่มีเสียเงินใดๆทั้งสิ้น อยู่ที่ไหนก็เข้าร่วมได้ ไม่ต้องเดินทาง กดปุ่มเดียวเข้ามาได้เลย เพราะฉะนั้นเป้าหมายเราคือจะรวมทั้งพระให้ได้มากที่สุดในโลก ให้ท่านได้เข้ามาในซูม รวมชาวพุทธที่มากที่สุดในโลก ครั้งนี้ก็จะประกาศไปให้ชาวพุทธทั้งหมดเลยได้ทราบ ให้ทั้งหมดทั้งโลกได้มาเข้าร่วม ซึ่งงานบุญนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเลย แค่จำนวนเงินที่ต้องใช้จัด หมดเงินไปมหาศาลมาก แต่คนที่มาเข้าร่วมคือฟรีหมดเลย คืออยู่ดีๆ มีคนมาจัดงานบุญออนไลน์ที่เข้าร่วมโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์ แล้วได้บุญกับพระทั่วโลกอย่างนี้ เป้าหมายที่จะนิมนต์คือ สามแสน รูป เป็นการเข้าร่วมแบบออนไลน์ อยู่ที่ไหนก็เข้าร่วมได้ ขอแค่ว่ามาเข้าในซูม แล้วก็มาพร้อมกัน ทีมงานถึงขนาดที่ว่าจ้างโปรแกรมเมอร์ หมดเงินไปมหาศาลมาก เพื่อที่จะสร้างเว็บให้ทุกท่านได้เข้ามาร่วมงานบุญแบบง่ายๆ ยิ่งเป็น Android ยิ่งง่ายมากเลย แค่เข้าเว็บบุญหนึ่งสองสาม ดอท คอม เข้ามาปุ๊บกดปุ่ม พิมพ์ชื่อก็เข้าได้เลย เปิดกล้องร่วมงานบุญได้เลย โดยไม่ต้องโหลดซูม ใช้ได้กับโทรศัพท์มือถือทุกรุ่น ยกเว้น iPhone การที่เราจะได้มารับพรพระเป้าหมาย สามแสน รูป ที่จะนิมนต์จากทั่วโลก นิมนต์ท่านมาเข้าซูม แค่การแจ้งข่าวอย่างเดียว ให้ถึง สามแสน รูป ก็ไม่เคยเกิดขึ้นเลยในโลกใบนี้ สิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย และการที่จะมีชาวพุทธมาเข้าพร้อมๆกันในออนไลน์ มาสวดธรรมจักร แล้วก็นั่งสมาธิพร้อมๆกันแบบนี้ ในโลกใบนี้ มากขนาดนี้ ในวันที่ สามสิบ มิถุนายน เวลา สามทุ่มสามนาที นี่ก็น่าจะมากที่สุดในโลก การที่เราได้มาสวดธรรมจักร ได้มารับพรจากพระทั่วโลก เป้าหมาย สามแสน รูป บวกกับมานั่งสมาธิพร้อมๆกัน จะเป็นช่วงเวลาของการหยุดนิ่งของใจเรา ซึ่งจะไปเชื่อมกับกระแสของคนทั้งหมด แล้วก็พระทั้งหมดที่มาเข้าร่วม จะไปเชื่อมกันหมดเลย บุญนี้งานนี้จึงเป็นอะไรที่เรียกว่าเกิดขึ้นยากมากๆ และไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าด้วย และพิเศษสำหรับโยมพี่ท่านใดที่สามารถนิมนต์หรือแจ้งข่าวงานให้พระท่านได้ทราบ จะได้จารึกชื่อในเว็บไซต์ธรรมล้านดวง ว่าเป็นผู้ร่วมสร้างธรรมล้านดวง สามารถส่งชื่อวัดและจำนวนพระที่โยมพี่สามารถแจ้งข่าวได้ที่ไลน์ใดไลน์หนึ่งของเพจธรรมล้านดวงญาติโยมที่สนใจเข้าร่วมเพิ่มเพื่อนที่ไลน์รับพรพระได้เลย เมื่อถึงวันงานทางทีมงานจะส่งลิงก์เข้าร่วมงานให้ในไลน์รับพรพระ แต่ถ้าโยมพี่ท่านใดอยู่ในไลน์ใดไลน์หนึ่งของเพจธรรมล้านดวงอยู่แล้ว ก็รอรับลิงก์เข้าร่วมงานในไลน์ได้เลย เมื่อถึงวันงานทางทีมงานจะส่งลิงก์เข้าร่วมงานให้ในไลน์